มาม่าว่าน่าจะคันอันนั้นอะ
มดแดงชอบอยู่
ใช่มาม่าว่าน่าจะเป็นหมามุ้ยแล้วป่ะ
ในลูกในลูกมันเป็นในลูก
อืม
ในลูกของลูกเนี่ยในลูกของลูกนะมันเป็นเม็ด
อือฮึ
เป็นของลูกนะ
ลูกพุงพิง เขาเรียกว่าลูก
ภาษาใต้เขาเรียกว่าลูกพุงพิง
ไหนอ่ะอันไหนอ่ะนี่อันไหนอ่ะไหนอะไรดูสิ กัน ออกกำลังกาย ร้องไม่ไปร้องไม่เป็นละ อ่ะกระโดดไกล เอ๊บกระโดดหลัง จ็อกกิ้ง ต่อยไปข้างหน้า หนึ่ง สอง อึ๊บ ข้างซ้ายข้างขวาสลับกันเอาเตะเท้า ซ้ายขวา อึ๊บ เอากระโดดตบอีกรอบ อึ๊บ
กำลังกัน ออกกำลังกายในแสงตะวันยามเช้า ออกกำลังกาย กำลังเข้า แสงตะวันยาม มันปีนสีทอกนะ ตรงนู้นไม่มีรั้วไม่เป็นไรแต่รองเท้าไง ไม่มีรั้ว เดินดูตรงนี้ได้
พี่เปาเปาพี่เปาเปาเดี๋ยวน้องตกไม่เอาครับลูก
รั้ว
ไปเดี๋ยวลูก
คุณเป็นเชื่อชื่อคุณเป็นชื่อชื่อคุณเป็นชื่อชื่อ คุณเป็นชื่อชื่อ คุณเป็นชื่อชื่อคุณเป็นชื่อชื่อ คุณเป็นชื่อชื่อ คุณเป็นชื่อชื่อคุณเป็นชื่อ
เย้ เก่ง เอ้ย
อันนี้ถ้าไม่ผิด ทางภาษาใต้เขาจะเรียกว่าลูกขี้กาดิน มันก็มีสรรพคุณทางยา
เอาอันนั้นไปทิ้งก่อนค่อยมาเก็บใหม่
ทำไมเวลาคุณนั่งถึงอันนี้มันต้องหล่นอ่ะ
มันไม่ใช่ขาของมันนะลูก
อันนี้ เราทำเป็นกระ
อันนี้ลูกกระทกลกป่า
ลูกอะไรคะเปา
สวม สวม
โอเค
สวม
สวมอะไร
มา มา กบ กบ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  กบกบกบ เจี๊ยบเจี๊ยบเป็นเจี๊ยบ ยิงมันไม่อยู่นี่มันชอบวิ่งกระดิ่งไปมา
น้องครับมาทางนี้ลูก
เจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบมันชอบเรียกตัวมา วันก็ถึงเวลาออกตามหาตัวมา กลับล้างมือสะอาดเรียบร้อยแล้วเนี่ย ป๊าป๊า นี่
อืม